วันนี้นะคะก็เป็นวันสุดท้ายแล้วของปี 2022 นะคะ อันดับแรกเลยเจก็อยากที่จะขอขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ ที่อยู่เคียงข้างกันที่เป็นกำลังใจที่คอยติดตามแล้วก็คอย support กันตลอดมานะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตคนเราก็คงไม่มีอะไรที่จะดีไปกว่าการที่เราแวดล้อมตัวเองนะคะ ไปด้วยคนดีๆ คนที่รักเรา คนที่เรารัก คนที่หวังดีกับเรานะคะ และสิ่งที่ปีหน้านะคะ ปี 2023 เนี่ยเจก็อยากที่จะฝากกับทุกๆคนเอาไว้ว่า ปีหน้าจะเป็นยังไงเราไม่รู้นะคะ แต่ถ้าหากคุณมีเป้าหมายค่ะ ก็อยากให้คุณรักษามันเอาไว้นะคะ อยากให้คุณแบบเห็นเป้าหมายของคุณนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิต ในปีที่ผ่านมาเนาะ ปี 2022 เนี่ย ให้เราลองทบทวนดูค่ะว่ามันมีอะไรที่เราพลาดไป มันมีอะไรที่ตอนต้นปีเราคิดว่าเราจะทำ แล้วสุดท้ายแล้วเราก็ไม่ได้ทำ หรือสุดท้ายแล้วเราก็ทำมันไม่สำเร็จ จะอยากจะบอกว่าเราไม่ต้องแบบไปรู้สึกแย่กับตัวเอง หรือรู้สึกว่าตัวเองทำไม่สำเร็จ แต่ว่าให้เราลองคิดดูค่ะว่าเวลาน่ะมันก็ผ่านไปเรื่อยๆ เราไม่ได้มีเวลามากนักค่ะ ที่จะมานั่งเสียดายในสิ่งที่มันผ่านไปแล้ว ถ้าปี 2022 เนี่ย มีอะไรบางอย่างที่คุณพลาด แล้วก็ไม่ได้ทำ แล้วก็หลงลืมหรือว่าละเลยไปค่ะ ก็อยากให้มันเหมือนเป็นสิ่งที่ย้ำเตือนมากกว่าว่าต่อไปเนาะในปี 2023 อะค่ะ มันจะเป็นจุดเริ่มต้นค่ะ ให้คุณทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเต็มที่ อย่างเพื่อที่จะได้เราจะได้ไม่ต้องรู้สึกเสียดายในตอนต้นหลังปีท้ายปีอีก เราจะได้ไม่ต้องรู้สึกว่าเอ้ยรู้งี้เราทำดีกว่า เราไม่ต้องรู้สึกแย่กับสิ่งที่พลาดไปค่ะ แต่ว่าให้หลังจากนี้นะคะ มันเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณค่ะ จะอยากให้นะคะทุกคนค่ะสำเร็จทุกเป้าหมายนะคะ ที่ทุกคนตั้งใจแล้วก็ปรารถนาเอาไว้นะคะ ปีใหม่นี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรที่จะให้ได้มากไปกว่าความรักแล้วก็ความปรารถนาดีค่ะ ทุกอย่างทุกสิ่งนะคะ ที่จอยสอนจอยพูดนะคะทำคลิปให้ทุกคนนะคะ ก็ทำไปด้วยความปรารถนาดีทั้งนั้นเลย ด้วยความที่อยากจะให้ทุกคนนะคะ ได้รู้ว่าวันนี้ชีวิตของเราอะค่ะ เราเลือกได้ เราลิขิตได้ เรากำหนดมันได้ค่ะ เพียงแต่เราเริ่มต้นที่จะทำเท่านั้นเอง แล้วจอยก็อยากให้ปี 2023 นะคะ เป็นจุดเริ่มต้นของทุกๆความสำเร็จของคุณ จะไม่รู้หรอกว่าความสำเร็จอะมันจะมาถึงอีกกี่ปี อาจจะภายในปีหน้าหรือจะอีก 2 ปี 3 ปี 5 ปี 6 ปี แต่ มันต้องมีจุดเริ่มต้นก่อน เพราะฉะนั้นนะคะก็ปีใหม่นี้นะคะ ก็ขอให้มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของชีวิตของทุกๆคนเลยค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ จากครูจอย Business Expert ค่ะ บ๊ายบายค่ะ